นายวิรัต ปราบทุกข์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง เปิดเผยถึงการดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันในภาคเหนือว่า ความร่วมมือจาก เจ็ด กระทรวงและ สามสิบ หน่วยงาน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทำให้สามารถลดพื้นที่การปลูกข้าวโพด และการเผาไร่ได้กว่า สี่สิบแปด หมู่บ้าน จากทั้งหมด ห้าร้อย กว่าหมู่บ้าน โดยเริ่มจากพื้นที่ที่มีปัญหารุนแรงก่อน เช่นหมู่บ้านที่มีจุดความร้อนสูง หรือพื้นที่ที่ผลผลิตข้าวโพดลดลง เนื่องจากดินเสื่อมสภาพ และขยายไปยังพื้นที่ใกล้เคียง ชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการได้รับการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดิน ที่อยู่อาศัยและอาชีพ จนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้ชาวบ้านตื่นตัว และให้ความร่วมมือในการรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แนวทางนี้ประยุกต์ใช้ในกว่าพันหมู่บ้านใน สิบ จังหวัด ที่เน้นการฟื้นฟูป่าและพืชทางเลือกไปสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างครบวงจร อย่างไรก็ตามแม้ว่าหลายคนจะเข้าใจว่าฝุ่นควันในภาคเหนือเกิดจากการเผาไร่ข้าวโพดและไร่เลื่อนลอยของชาวเขา แต่ข้อมูลระบุว่าการเผาไร่ข้าวโพดและไร่เลื่อนลอยส่งผลกระทบเพียง สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในขณะที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาฝุ่นควันจากไฟป่าที่เกิดจากมนุษย์ ซึ่งพบได้น้อยมากที่เกิดจากไฟป่าโดยธรรมชาติ
จุดประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะคะก็คือเพื่อที่จะถ่ายทอดกระจายความรู้ให้กับเกษตรกรรายอื่นๆว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยโดยเฉพาะการปลูกผักในโรงเรือนนะคะมันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ในระยะเวลาอันสั้นในขณะเดียวกันเนี่ยการทำงานในพื้นที่เล็กๆมันสามารถทดแทนการปลูกพืชโดยเฉพาะข้าวโพดเนี่ยในพื้นที่ใหญ่ๆแล้วมันก็จะนำไปสู่การลดการเผานะคะอันนั้นคือจุดประสงค์หลักๆเลยที่ทำให้เกิดงานในวันนี้นะคะสำหรับแนวทางหลักๆในการที่เราจะพัฒนาต่อยอดเรื่องของเกษตรอินทรีย์เนี่ย ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทางสวกนะคะที่ให้งบประมาณสนับสนุนในการที่เราจะนำเอาความรู้เรื่องของชุดการผลิตพืชอินทรีย์เนี่ยไปขยายผลซึ่งในปีแรกๆเนี่ยทางสวกให้งบประมาณเรามาเพื่อทำโรงเรือนเนี่ยทั้งหมดเจ็ดโรงเรือนกับเกษตรกรสี่รายในขณะเดียวกันเนี่ยในระยะต่อไปปีปีที่ต่อเนื่องกันจนกระทั่งถึงปีหน้าเนี่ยสวกเองก็ให้งบประมาณสนับสนุนเราเพิ่มเติมมาอีก ยี่สิบสอง โรงเรือนซึ่งตรงจุดนี้ค่ะ ทางสวพสเองเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นจุดที่จะช่วยกันระดมสรรพกำลังเนี่ยเข้ามาในการที่จะทำให้เกษตรกรสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่จากการทำเนาะทำมากและได้น้อยมาเป็นทำน้อยและได้มากโดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์ซึ่งตัวกลไกสำคัญที่เราสามารถดำเนินการกับเกษตรกรได้อย่างต่อเนื่องนี้ก็คือกลไกตลาดส่วนหนึ่งด้วยนะคะเพราะว่าการทำงานอย่างนี้เนี่ยถ้าลำพังเรามีแค่การส่งเสริมอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงไม่สามารถทำให้ทะลุท่อโซ่อุปทานนี้ได้เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คือเราต้องจับมือร่วมกับภาคเอกชนค่ะแล้วบังเอิญเราก็เลยเจอพันธมิตรที่ดีนะคะก็คือภาคเอกชนที่จะเข้ามาเป็น ตัวรับช่วงต่อที่จะรับผลผลิตของเกษตรกรเนี่ย เอาไปจำหน่ายในรูปแบบของผักอินทรีย์เต็มรูปแบบเพราะว่าการทำงานของเราเนี่ยมันจะผ่านกระบวนการรับรองนะคะโดยที่มีเจ้าหน้าที่ของเราเป็นพี่เลี้ยงนะคะซึ่งเราก็คาดหวังว่าการจัดงานในวันนี้เนี่ยจะนำไปสู่การขยายผลให้เกษตรกรเนี่ย มีมีการผลิตพืชอินทรีย์เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยตลาดเกษตรอินทรีย์เนี่ยยังมีความต้องการอีกเยอะมากนะคะเท่าที่เราทีมงานเนี่ยได้วิเคราะห์ตัวตลาดของ ผลิตผลอินทรีย์ทุก sector เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพืชผักไม้ผลหรือแม้กระทั่งพืชไร่อย่างเช่นกลุ่มที่เป็นธัญพืชคือกลุ่มข้าวนะคะซึ่ง เหล่านี้เองเนี่ยเราคิดว่ามันคือช่องทางที่จะสามารถสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยสามารถทำรายได้ได้ ดีกว่าการปลูกข้าวโพดซึ่งใช้พื้นที่เยอะๆตัวตัวรายได้ของเกษตรกรตัวอย่างของเราที่ที่ได้มีการทำการเกษตรอินทรีย์มาก่อนนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับกลุ่มที่ทำใหม่ด้วยเนี่ย รายได้จะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทต่อปีนะคะซึ่งก็คิดว่าเพียงพอการที่เกษตรอินทรีย์มันสามารถทำรายได้ได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้เกษตรกรเนี่ยนำไปเลือกใช้ และจริงๆแล้วเนี่ยสถาบันเองเนี่ยไม่ได้มีทางเลือกเดียวนะคะไม่ใช่มีเฉพาะเกษตรอินทรีย์เรายังมีทางเลือกในการที่เกษตรกรสามารถทำเรื่องของไม้ผลหรือแม้กระทั่ง พืชธัญพืชพืชไร่อื่นๆข้างหลังเนี่ยหญ้าเนเปียนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความต้องการตลาดสูงมากนะคะที่ที่เราพยายามที่จะเอาเข้ามาสู่ในระบบแล้วก็เป็นตัวอย่างให้เกษตรกรพยายามเลือกองค์ความรู้เนี่ยไปใช้ให้เหมาะกับตัวเองนะคะอันนี้ก็คือจุดประสงค์หลักของเราที่จัดงานในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ